หน่วยที่ 4 การฟังและการดูสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ความหมายและความสำคัญของการฟังและการดู การฟังหมายถึงกระบวนการรับสารหรือข้อมูลต่างๆ จากเสียงซึ่งเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงพูดหรือไม่ใช่เสียงพูดก็ได้ผู้รับสารต้องแปลเสียงที่ได้ยิน โดยใช้กระบวนการเรียบเรียงตีความหมายคาดเดาประโยคโดยใช้ความรู้เดิม ผนวกกับความรู้ใหม่ เพื่อทำความเข้าใจ การดูหมายถึงการรับสารด้วยตาทำให้เห็นภาพ และรับรู้เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆ จากสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ดูสิ่งต่างๆ จากการศึกษานอกสถานที่ หรือละครเพื่อหาความรู้ หรือความบันเทิง ความสำคัญของการฟังและการดู ความหมายของการฟังและการดู การฟังและการดูมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน เนื่องจากทักษะการฟังและการดูเป็นทักษะพื้นฐานในการสื่อสาร รวมทั้งในแต่ละวันจะใช้การฟังและการดูเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ต่างๆ ผ่านช่องทางการสื่อสารหลายประเภท ดังนั้น การฟังและการดูจึงมีความสำคัญดังนี้ 1. การฟังและการดูช่วยในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ทำให้สื่อสารได้สะดวกราบรื่นขึ้น เพราะการฟังและการดูที่มีประสิทธิภาพจะทำให้การสื่อสารบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการ 2. การฟังและการดูช่วยให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เนื่องจากบางอาชีพต้องอาศัยความสามารถในการฟังและการดูมากเป็นพิเศษ เช่น นักวิจารณ์ภาพยนตร์ นักวิจารณ์เพลง นักพากย์ เป็นต้น 3. การฟังและการดูจะช่วยในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การฟังและการดูอย่างรู้กาลเทศะและเหมาะสมจะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลรอบข้างและจะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างการสื่อสารได้ องค์ประกอบการฟังและการดู หลักการฟังและการดู 1. สมาธิ 2. จับประเด็นสำคัญ 3. พิจารณาไตร่ตรองผู้รับสารจากการฟังและการดู แนวทางการวิเคราะห์และประเมินค่าการฟังและการดูจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การวิเคราะห์คือ เมื่อฟังและดูเรื่องราวต่างๆ แล้วแยกแยะเรื่องราวนั้นได้ เช่น บอกได้ว่า ข้อความใดเป็นข้อเท็จจริง ข้อความใดเป็นข้อคิดเห็น ข้อความใดแสดงความรู้สึก ข้อความใดเป็นเหตุ ข้อความใดเป็นผลจากเหตุนั้น เป็นต้น การฟังและการดูอย่างวิเคราะห์นั้น จะต้องมีพื้นฐานของเรื่องราวต่างๆ ได้แก่ ขั้นเข้าใจเรื่อง ขั้นจับประเด็นได้เป็นอย่างดีมาก่อน การประเมินค่าคือ เมื่อฟังและดูเรื่องราวต่างๆ แล้ว จะบอกคุณภาพของเรื่องได้ว่า มีคุณค่าหรือไม่ อย่างไรเพราะเหตุใด เรื่องราวนั้นดีหรือไม่ อย่างไรเพราะเหตุใด ใดทั้งนี้ให้พิจารณาไตร่ตรองตามความคิด เหตุผล และประสบการณ์ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความคิด เหตุผล และประสบการณ์แตกต่างกันไปก็ได้ แนวทางวิเคราะห์ประเมินค่า 1. สื่อประเภทข่าวสาร 2. สื่อประเภทการโฆษณา 3. สื่อประเภทละคร 4. สื่อประเภทสารคดี มารยาทในการฟังและการดู 1. ควรสำรวมกิริยามารยาท 2. ควรตั้งสมาธิในการฟังและการดู 3. ควรมีใจเป็นกลางและเปิดกว้าง 4. ควรคำนึงถึงคนอื่นๆ 5. หากมีข้อสงสัยเก็บไว้ถามเมื่อมีโอกาส 6. ไม่แสดงความคิดเห็นและการวิจารณ์ขณะที่ดูหรือฟัง 7. มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเหมาะสม 8. ควรมีความตั้งใจและความพร้อม 9. ไม่ควรนำสิ่งของไปวางเพื่อจองที่นั่งในกรณีที่ยืนดูควรจะต้องคำนึงถึงผู้ดูคนอื่น ๆ ที่อยู่ด้านหลัง 10. การแสดงความชื่นชมและการแสดงความเห็นด้วยขณะที่ฟังหรือดูควรแสดงออกโดยปรบมือในจังหวะที่เหมาะสม